สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ชลก็สิพาพี่น้องเข้าป่าคือเก่านะครับ แต่ว่าก่อนเฮาสิเข้าป่านะครับ เฮาหาแนวทากันยุงก่อนเนาะครับเนาะ โดยที่เฮาบ่ต้องไปซื้อนะครับ กะมันมีประโยชน์ คือว่าไล่ยุงเนาะครับเนาะ แต่ว่าสิได้ ผมลองใช้เบิ่งแล้ว มันได้ผลดีเนาะครับเนาะ ผมก็เลยมาแนะนำให้พี่น้องเพิ่นนำเนาะครับเนาะ พาไปเบิ่งกันครับว่าใบไม้ชนิดนี้คืออิหยังนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง นี่คือบ้านผมนะครับ บ้านผมเพิ่นสิเอิ้นว่าใบลำฮ้างหรือใบบ้านฮ้างเนาะครับเนาะ ก็สิเอามาถูๆ ขยี้ขยี้นะครับเนาะ เอายอดเพิ่น เอาใบเพิ่นก็ได้เนาะครับเนาะ เอามาขยี้ขยี้ แล้วก็ทาไปนำโต นำแขน นำขา นำหัวเนาะครับเนาะ บอกง่ายๆ คือทานำเสื้อผ้าล่ะ ถูนำเสื้อผ้านะครับ กันยุงได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ผมก็สิขยำขยำทานะครับเนาะ กันยุงได้ บ่ต้องซื้อ บ่ต้องอันนี้นะครับเนาะ มันจะมีอยู่นำป่าเนาะพี่น้องเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ผมเฮ็ดแล้วได้ผลดี ได้ผลดี แต่ว่ารสชาติ บ่แม่นรสชาติ กลิ่นเพิ่นจะฉุนนะครับ กลิ่นเพิ่นจะเหม็นนะครับเนาะ เหม็นนะครับ มันก็สิ ส่วนมากเพิ่นจะทานำแขนนำขาตรงที่บ่ได้มีเสื้อผ้านะครับเนาะ นะครับ นะ ผมทาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ดีดีนะ ดีก็เลย ผมเห็นว่ามีประโยชน์ก็เลยมาแนะนำพี่น้องที่มักเข้าป่านะครับ ที่บ่ทันได้ฮู้นะครับเนาะ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ใบลำฮ้างหรือใบบ้านฮ้างเนาะครับ ภาษาไทยเพิ่นน่าสิเอิ้นว่าใบสาบเสือหรือเปล่าเนาะ ถ้าผมจำบ่ผิดเนาะครับ คันผิดพลาดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อครับเด้อ นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อครับเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ